สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันที่ อี พี ที่สิบเจ็ดนะคะ อ่า สิบเจ็ด แล้วเนาะ อ่า ยังไงน้องขอรบกวนนะคะ พี่ๆนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ มาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ พี่ๆแจ้งกับทางน้องด้วยนะคะ ว่ามาจาก อี พี ไหนเนาะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเจ็ด นะคะนะ มาวันนี้น้องมาเริ่มกันเลยเนาะ ไปได้มีดมานะคะ นี่ เป็นมีดฝักไม้นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ นี่ค่ะ ของหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ นี่ค่ะ มาแบบเป็นแบบอย่างนี้เลย สวยๆนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องจะส่งให้ชมนะคะอันนี้เป็นด้ามฝักนะคะ ฝักไม้เนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม เป็นไม้นะคะ พี่ๆ เป็นไม้ นี่ค่ะ นะ เป็นไม้ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นฝักนะคะ ต่อมาเป็นด้ามมีด นี่ค่ะ ด้ามมีดเก่าๆเลยค่ะ การลงยันต์เห็นไหม สวยๆนะคะเก่าๆเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นะ ตามนี้เลยนะคะ นะ แคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาสอบถามทางไลน์ได้นะคะ พี่ๆ หรือสายด่วนเข้ามาได้ค่ะ นะคะ ตามที่น้องจดไว้ให้เลยนะคะ นะคะ อ่ะ มีดจบไปละ ต่อมาตะกรุดค่ะ อันนี้เป็นตะกรุด อ่า พอกข้างนะคะ เป็นคลั่ง เป็นข้าง พอกข้าง เป็นตะกรุดนะคะ เห็นไหม อันนี้เผินๆนะคะ สวย เก่า เก่าจริงๆ นี่ค่ะ นะ เจ้าของเดิมบ้านนี้ได้มาบ้านเดียวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นข้างนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะ สวยๆค่ะ ตะกรุดนะอันนี้ด้านในนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้ทางไลน์นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ แคปหน้าจอแล้วก็สอบถามได้นะ อันนี้เป็นเบี้ยนะคะ เป็นเบี้ย ไม่ ไม่รู้ว่าของหลวงปู่อะไรนะคะ สวย มีแบบอะไรข้างใน กิ๊ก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 แก๊กแก๊กแก๊กอะไรก็ไม่ทราบนะ ลองเขย่าดูแล้ว แต่ไม่มีเสียงค่ะ ไม่มีเสียง อันนี้ดูการถักเชือกนะคะ แจ้งกับน้องด้วยนะคะว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนนะคะเนาะ จะได้รู้แล้วก็น้องจะได้ส่งภาพให้ชมได้ถูกนะคะ เก่าค่ะนี่ดูคาบ คาบตามซอกเลยค่ะนะคะ อ่ะ เบี้ยนะคะ เบี้ย เป็นเครื่องราง อ่ะ ต่อมา อันนี้เลี่ยมเก่า เก่าๆนะคะ นะ เป็นเขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะพี่ น้องไม่เป็นนะ พี่ๆท่านไหน อ่า พอรู้แนะนำกับน้องได้นะคะ บอกได้ นี่ค่ะ ดูเนื้อ เนื้อ เป็นเนื้อผงค่ะ เก่าๆค่ะ นะ สวยๆค่ะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ น้องจะได้ส่งรูปให้ชมนะคะ เป็นเนื้อผงค่ะ อันนี้เป็นเลี่ยมเก่านะ เลี่ยม หืม เก่าจริงนะคะ นี่ อ่ะ ต่อมา เลี่ยมนะคะ หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อกันเนาะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องแกะให้ชมนะคะพี่ อ่า นี่ค่ะ หลวงพ่อกันนะคะ กรอบมาแบบไหนก็ถ้าเกิดพี่ๆสนใจนะคะ น้องก็ไปตามกรอบเลยนะคะ นะ มีกรอบให้พร้อมค่ะนะ ได้กรอบมาก็ไปพร้อมกรอบนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกันค่ะนะ สวยๆค่ะ เป็นเนื้ออะไรน้องไม่ทราบนะคะ เก่า คาบดีเนาะ ธรรมชาติเลยค่ะ เห็นไหม สวยๆนะคะ หลวงพ่อกัน นี่ค่ะ รุ่นอะไรปีอะไรน้องไม่ทราบนะคะพี่ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดูหู ดูหูนะคะ นี่ดูหู อันนี้เป็นรอยตัดค่ะ สวยนะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูเลี่ยมบ้าง เลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมอะไรไม่ทราบนะคะ นี่ค่ะนะ อ่ะ มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ น้องไม่มีแยกขายนะคะ ไปตามนี้เลยนะ อ่ะ จบไปละหลวงพ่อกันนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แคปหน้าจอรูปพระนะคะพี่ แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้ทางไลน์นะคะ แอดไลน์ค่ะที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ นะ แจ้งกับน้องด้วยนะคะว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนเนาะ น้องจะได้ส่งรูปให้ชมถูกนะคะ อ่ะ ต่อมา สมเด็จค่ะ เลี่ยม นี่ค่ะ เลี่ยม เลี่ยมแบบนี้นะ เป็นเลี่ยมๆแบบแบนๆอย่างนี้เลยค่ะนะ นี่ค่ะ เนื้อหาตามนี้เลยนะคะ แน่นๆ นี่ค่ะ นะคะ โอ้โห สวยอยู่นะคะพี่ นี่ค่ะ นะ สบายตานวลๆเลยค่ะนะ อ่ะ สมเด็จนะคะ สมเด็จได้มาสององค์ อีกองค์หนึ่งไม่ได้เลี่ยมค่ะพี่ นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะ นี่ค่ะ อ่ะ สมเด็จได้มาสององค์นะ อันนี้เป็นรอยแบบว่ารอยหน่อยนะคะ มีการลงรักด้วยค่ะนี่ สวยๆนะคะ อ่ะ มวลสารดีๆเลยค่ะนะ อ่ะ นี่นะ นี่ค่ะ อันนี้ขอบนะคะ ขอบ อ่ะ สมเด็จจบไปแล้วนะคะ ต่อมา อ่า หลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิม เลี่ยมนะคะ หลวงปู่ทิมเลี่ยม นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เนื้ออะไรน้องไม่ทราบนะคะ น้องดูไม่เป็นเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ นี่ สวยๆเลยค่ะ นะคะ อ่ะ น้องให้ดูหู นะคะ หู อ่ะ นะ หลวงปู่ทิมไปแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะ แอดไลน์มาได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ นะ แอดเข้ามาสอบถามได้ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวน้องจะได้ส่งภาพเพิ่มเติมให้นะ แล้วก็แจ้งกับทางน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนเนาะ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ ที่ใจร้อนนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ โทรเข้ามาได้นะ อันนี้ต่อมาหลวงพ่อปานนะ หลวงพ่อปานขี่ อ่า อะไรนะ เขาเรียกหนุมานเหรอคะ หนุมานหรือครุฑไม่แน่ใจนะคะน้อง ไม่แน่ใจ อ่านี่ค่ะนะตามนี้เลยนะ เนื้อช้ำๆค่ะผิวช้ำๆนะผ่านการใช้งานมาค่ะอันนี้จะเป็นคราบเหงื่อนะคะ นี่ค่ะน่าจะเป็นคราบเหงื่อ นะ เขาไม่ได้เลี่ยมค่ะองค์นี้นะ ไม่ได้เลี่ยมเนื้อหาดีค่ะนะ ต่อมา ปิดตา แร่บางไผ่ สีสวยค่ะ นะคะปิดตาแร่บางไผ่ อ่ะ อือหือเห็นเส้นชัดเจนนะคะเส้นๆเลย เห็นไหม ชัดเจนนะคะองค์นี้ เมื่อกี้จับปากกานิ้วเป็นรอยปากกาเลยค่ะเห็นไหม ไม่รู้จะเอาอะไรงัด ใช้ปากกางัด นี่ค่ะแกะกรอบเมื่อกี้นะคะ อ่ะ สวยๆค่ะปิดตาแร่บางไผ่นะคะ ต่อมา เขี้ยวค่ะเป็นเขี้ยวนะ เป็นเขี้ยวค่ะ องค์นี้ไม่ใช่เรซินนะคะองค์นี้เป็นเขี้ยวนะคะ รอยจานดูดีค่ะนะ เก่าๆเลยค่ะ รอยจานดูดีนะเก่าๆ นี่ค่ะ นะ อันนี้ตรงด้านหัวนะคะด้านหัวนะ เป็นเขี้ยวค่ะพี่เป็นเขี้ยว นะ อันนี้ตรงก้น นี่ค่ะ สวยนะ อ่ะ จบไปละเขี้ยวเป็นเขี้ยวนะคะ ไม่ใช่เรซินค่ะ นะ ต่อมา สนิมแดงเกตเกตงอเนาะอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าสนิมแดงเกตงอน้องก็ไม่รู้จักชื่อว่ามันเป็นพิมพ์อะไรนะ น้องอธิบายตามพระเนาะนะคะ สนิมแดงนะ เกตงอนะคะสวยๆเลยค่ะ นะ อ่า คาบสวยนะคะพี่เห็นไหม อันนี้เป็นการแปะทองลงทองนะคะ นะ อ่าเนื้อแดงๆเลยค่ะคาบสวยๆนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ไม่มีการจานยันนะคะนี่ อ่ะ สนิมแดงนะคะต่อมา ลิง ลิง เป็นลิงเลี่ยม เลี่ยมห่วงนะคะ เลี่ยมห่วงรัด รัดห่วงนะ กระเช้าหัว เขาเรียกกระเช้าใช่ไหม นี่ค่ะ นะ เลี่ยม อ่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อ่ะ นี่นะคะ เป็นไม้ค่ะ เป็นไม้ แห้งๆเลยค่ะนะ เป็นไม้แบบแห้งๆเลย อ่ะ เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูนะคะ สวยนะ ไม่ค่อยได้เจออ่ะ เนี่ย เห็นไหม แห้งๆอ่ะ โอ้โห สวยๆค่ะนะ อันนี้ด้านหน้านะคะ เป็นการรัดกระเช้าสวยๆนะ ด้านหน้านี้ด้านข้างค่ะ ต่อมาด้านหลังนะ ด้านหลังเป็นการรัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตรงฐานนะคะ เป็นไม้ อันนี้ตรงศีรษะค่ะ ตรงหัวนะ นี่ค่ะนะ เป็นไม้ ไม้อะไรไม่ทราบนะคะ น้องดูไม่เป็นนะ ไม้อะไรไม่ทราบ แต่แห้งๆเลยค่ะนะ เก่าๆนะคะ อ่ะ ต่อมา นี่ค่ะ พระอะไรไม่ทราบ พี่ๆท่านไหนรู้นะคะ แนะนำติชมกับน้องได้นะคะ อ่ะ ตามนี้เลยนะคะ พี่ สามารถแคปหน้าจอรูปพระแล้วทักเข้ามาสอบถามทางไลน์ได้นะคะ น้องจะได้ส่งภาพให้ชมเพิ่มเติมเนาะ แล้วแจ้งกับน้องด้วยนะคะว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนนะคะ แอดไลน์ได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ นะคะ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ใจร้อนนะคะ สายด่วนเข้ามาได้ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ อันนี้พระพุทธนะคะ พระพุทธ วัดอนงนะคะ มีการจานยันนะ พระพุทธวัดอนง เก่าๆค่ะ เก่าจริง ผิวแบบเก่าเลย อ่ะ มาดูกัน อุ้ยมีการจานยันด้วยนะคะ นี่ด้านหน้านะ นี่เห็นไหมคะ สวยๆนะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ อ่ะ พระพุทธนะคะ นะ เก่าๆนะ คาบๆนะ นี่ค่ะ อันนี้ด้านข้างนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังยันเต็มเลยค่ะ นี่เห็นไหม ชัดเจนอยู่นะคะ เก่าๆเลยค่ะ นี่ เป็นวัดอนงนะคะ อนงเก่าๆ อ่ะ ต่อมา เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด เห็นไหม สวยนะ เก่า เลี่ยมเก่า เลี่ยมเก่าค่ะ นี่ค่ะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ คาบนะคะ ซอก ตามซอกเต็มเลยค่ะ คาบนะ เข้าไปในซอก อันนี้จะเป็นด้านหลัง กรอบเก่านะคะ เก่ายำกรอบจริงๆ ไม่เห็นขอบนะคะ ไม่เห็นขอบ ให้น้องแกะน้องขออนุญาตไม่แกะนะคะนะ เพราะว่าน้องไปขายสภาพเดิมๆเนาะ มาแบบไหนไปแบบนั้น ถ้ามาพร้อมกรอบน้องก็ขายไปพร้อมกรอบนะคะ อ่ะ ต่อมาอันนี้หลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบนะคะ ชื่ออะไรก็ไม่ทราบ เนี่ยตามนี้แต่น่าจะเป็น อ่า เป็นเนื้อชินค่ะ ชินอะไรไม่แน่ใจ นี่ค่ะ อันนี้เก่าๆเลยนะคะ เลี่ยม เลี่ยมแบบโบราณเลย อันนี้ดูห่วงนะคะ เลี่ยมแบบโบราณเลยนะ สวยๆค่ะ นี่คาบๆนะ อ่ะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ นี่ อ่ะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ สนิมแดง นี่ค่ะ นะคะ อ่า เห็นไหมชัดเจนอยู่นะ สวยๆนะคะ คาบสวยอยู่ค่ะ นี่ โอ้ ว้าวเลยอะ นี่นะคะ อ่ะ อันนี้ขอบค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดนะคะ หนึ่งเจ็ด นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ ตามที่น้องจดเลยนะ นี่นะคะ นะ ตามที่น้องจดเลย แล้วก็สายด่วนเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ทุกช่องทางนะ แจ้งกับทางน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนเนาะ แล้วสุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ ไว้ใจในการซื้อขายกับน้องมาโดยตลอดเนาะ แล้วก็กดติดตามน้องตลอดเลย ขอบคุณจริงๆนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ